ของประชาชนและประเทศ แบบอาจารย์ทวีศักดิ์ว่าอย่างหนึ่ง วันที่ เราได้รับชัยชนะ ในวันนั้น สิ่งแรกที่กำนันและมวลมหาชนประกาศ เราจะใช้เงินเราอาจจะเอาเงิน ของประชาชนของประเทศที่เป็นงบประมาณนั้น 130,000 ล้าน มาคืนให้ชาวนาที่ถูกโกงจากข้าวทันที แล้วปัญหาของพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวสวน หนี้ของพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวสวนกรรมกรหรือข้าราชการจะได้รับการแก้ไขปัญหาทันทีเพราะนี่เป็นผลประโยชน์ของประชาชน เอาตรงนี้เท่านี้ก่อนนะครับ
ครับโดยรูปธรรมเนี่ย ก็คงจะต้องไปแก้กฎหมายหลักๆก็เป็นกฎหมายพรรคการเมือง กฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งกฎหมายเกี่ยวกับกกต.ซึ่งเดี๋ยว พี่ชัยวัฒน์คงขยายความนะครับเพื่อที่จะให้มันบรรลุหลักการอย่างที่ว่าเนี่ยว่าทุนไม่มาครอบงำพรรคการเมือง แล้วก็การเมืองเราก็จะมีเสถียรภาพในอนาคตระยะยาวองค์กรภาคประชาชนควรจะได้รับการสถาปนาขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้ นอกจากเรื่องการเมืองแล้วเนี่ยซึ่งเดี๋ยวมีเวลาเราวนกลับมาอีกรอบนึงนะ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ที่ต้องปฏิรูปเร่งด่วนเลยคือเรื่องของเศรษฐกิจ พ่อแม่พี่น้องครับ การที่เราอยู่กับรัฐบาลรักษาการต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ย ตอนนี้เนี่ยการประเมิน สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ เราพบว่าเศรษฐกิจเนี่ย เริ่มมีแนวโน้มจะชะลอตัวลง ด้วยเหตุผลหลายๆประการนะครับ เหตุผลในประการแรกที่เศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวเนี่ยเขาประมาณการว่า ถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันเศรษฐกิจน่าจะโตประมาณสัก 4-5% แต่ว่าขณะนี้ ทำท่าว่าตอนนี้มันผ่านไตรมาสที่1มาแล้วเข้าสู่ไตรมาสที่2จบไปแล้วเดือนมีนาคมเนี่ย เขาพบว่ามันจะไม่ไปถึง 4-5% ละ GDP เนี่ย มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2-3% ส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าจะเหลือประมาณสัก 2% กว่าๆนะครับธนาคารชาติเนี่ยคาดประมาณว่า ถ้ามีรัฐบาลใหม่เข้ามาทันทีกลางปีนี้ เศรษฐกิจน่าจะโตเพียงแค่ 2.7% เหตุผลคืออะไรครับ เหตุผลคือกำลังซื้อเนี่ย มันหายไป ประชาชนเนี่ยได้ใช้จ่ายล่วงหน้าไป เป็นเวลา 1-2 ปีและด้วยนโยบายประชานิยมที่รัฐบาลใช้เนี่ย เช่น คนก็ไปโหมซื้อรถยนต์คันแรกนโยบายรถยนต์คันแรกเนี่ย โหมซื้อทีเดียวเลย ล้านกว่าคน แต่ว่าก็ทิ้ง สัญญาไปประมาณสักแสนกว่ารายนะครับแต่ว่าเงินพวกนี้มันถูกเอาไปผ่อนส่งรถยนต์ ความสามารถในการที่จะไปจับจ่ายใช้สอยซื้ออย่างอื่นก็หายไป บวกกับเรื่องของความผิดพลาดของ นโยบายจำนำข้าวเนี่ยซึ่งขาดทุนไป ประมาณ 500,000 ล้านแล้วทุกวันนี้ก็ไม่มีสตังค์จ่ายให้ชาวนา มันพอไม่มีชาวนาไม่ได้รับเงินค่าข้าวที่เอาไปให้รัฐบาลแล้วเนี่ยกำลังซื้อของชาวนาก็ไม่มี มันหดหายไป ในประการที่สองเนี่ยนะครับการมีรัฐบาลรักษาการยาวนานมา4 เดือนแล้วเนี่ย การใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยงบประมาณภาครัฐปี 2557 เนี่ยเป็นเงิน 2.5 ล้านล้านบาท 2.5 ล้านล้านบาทนะ ขณะนี้เบิกจ่ายไปได้เพียงแค่ประมาณครึ่งเดียว 50% เพราะว่ารัฐบาลเนี่ย จะเข้าไปดำเนินการเรื่องพวกนี้จะ ไม่มีสถานะเป็นรัฐบาล เต็มตัวนะครับมันการใช้จ่ายภาครัฐชะลอลง อันนี้ก็ทำให้เศรษฐกิจมันซบเซาลงนะครับ ที่สำคัญคือการจัดทำงบประมาณปีหน้าเนี่ยปี 58 เนี่ย ทุกวันนี้เริ่มไม่ได้เพราะไม่มีสภา ปกติการจัดทำงบประมาณรายจ่ายของภาครัฐเนี่ย หน่วยงานจัดเก็บรายได้เขาต้องประมาณการรายรับก่อนว่าปี 58 เนี่ยรัฐจะจัดเก็บรายได้ได้ประมาณสักเท่าไหร่แล้วถึงมาจัดทำรายจ่าย แล้วก็มากำหนด นโยบายว่าจะใช้เป็นงบประมาณขาดดุลสมดุลเกินดุลก็ว่าไป จะต้องกู้ไหมอะไรต่ออะไร ตอนนี้ก็ทุกอย่างหยุดหมด ถ้ายังเป็นอย่างนี้ไปอีกเนี่ยเศรษฐกิจมีท่าว่าจะชะลอตัวไปถึงปีหน้านะ เพราะงบประมาณของภาครัฐเนี่ย ก็จะหยุดหมดเลยนะครับมันไม่คล่องตัวการลงทุนของภาครัฐที่ผลักเงินลงสู่ระบบเศรษฐกิจมันชะลอไป ในประการที่3เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับที่ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ย ธุรกิจ ขนาดกลางขนาดย่อมหรือที่เรียกกันทั่วๆไปว่าธุรกิจ SME เนี่ย ตอนนี้เนี่ยพอกำลังซื้อหมดไปเนี่ยนะครับเราพบว่า หนี้เสียที่เกิดจาก SME เนี่ย ของธนาคารเนี่ยธนาคารรายงานว่าหนี้เสียจาก SME มากขึ้นนะ เพราะ ไม่สามารถจะ ประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าเขาไม่ได้พวกนี้เป็นธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมอยู่ในภาคบริการอยู่ในภาคการผลิต ซึ่งเป็นประเด็นที่เราต้องเร่งแก้ทันทีถ้ารัฐบาลปูพ้นไปนะ แล้วต้องรีบพ้นไปเร็วๆด้วยเพราะว่าถ้ายิ่งช้าเนี่ยพวกนี้ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะครับแล้วมันจะกระทบพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ SME อ่ะหลายคนก็เป็นเจ้าของกิจการหลายคนก็เป็นลูกจ้างอยู่ใน SME เราพบว่าเศรษฐกิจที่ทำท่าจะชะลอตัวเนี่ยเอกชนเริ่มชะลอการลงทุน เพราะฉะนั้นเราปล่อยให้สภาวะการเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้เราจะปล่อยให้รัฐบาลยื้ออยู่ในอำนาจในขณะที่ตัวเองไม่ทำอะไรเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เนี่ย ปล่อยไปอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสภาพปัญหานะครับ GDP ที่หดตัวลงไป 1% จะทำให้เงินหายจากระบบเศรษฐกิจ ต่อ 1% นะครับ เงินจะหายไปที่หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจจะหายไปประมาณ 1.2 แสนล้านบาท มันถ้าหดไป 2% เนี่ยนะครับ ก็ 2.4 แสนล้านบาทอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ แต่ว่ารัฐบาลเขาพยายามจะโบยมาเป็นเรื่องการชุมนุมไม่ใช่เลยเป็นเรื่องเขายุบสภา แล้วทำให้สถานะเขาบริหารงานไม่ได้ ซึ่งเราก็ไม่ต้องการยุบสภาใช่ไหมต้องการให้เขาลาออกใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่เขาไม่ลาออกนะเขาดันไปยุบสภา มันขณะนี้ประเทศอยู่ในสภาพที่ มีรัฐบาลรักษาการก็เหมือนไม่มี นะครับเพราะเขาก็ไม่ได้ใส่ใจจะบริหารอะไร ทุกวันนี้ก็ตะเวนไหว้พระ การที่ไปตะเวนไหว้พระมันสะท้อนให้เห็นว่าตัวเองมีปัญหาแล้ว ถึงต้องไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอะไรต่ออะไรนะครับแต่ก็ยังยื้ออยู่ในอำนาจนะ ทีนี้ประเด็นที่ผมคิดว่าเราต้องปฏิรูปเศรษฐกิจเร่งด่วนเลยนะครับ ถ้ารัฐบาลปูไปปุ๊บเนี่ยทำทันทีเลยเรื่องแรกคือต้อง จ่ายเงินชาวนาทันทีเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ 120,000 ล้านบาทที่ค้างชำระเขาอยู่ ในงวด การเพาะปลูกปี 2556 ต่อ 2557 ผมไปทำการบ้านไปดูตัวเลขนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชาวนาที่เอาข้าวมาจำนำเนี่ยในฤดูการผลิต ที่เป็นปัญหารัฐบาลจ่ายเงินไม่ได้เนี่ย มีปริมาณข้าวเปลือกทั้งหมดประมาณ 11.6 ล้านตัน คิดเป็นใบประทวนทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1,950,000 ราย รัฐบาลจ่ายเงิน ให้ไปแล้วเนี่ยประมาณสัก 830,000 สัญญา คิดเป็นเงินแค่ประมาณ 90,000 ล้านบาทค้างชำระชาวนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 120,000 ล้านบาทตัวเลขโดยประมาณนะครับ ตรงนี้เนี่ยทุกวันนี้ชาวนาก็ไม่มีกำลังซื้อละเรายังต้องไปกู้หนี้ยืมสินอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องทำทันทีเลยแล้วถ้ารัฐบาลปูไปปุ๊บเนี่ยได้รัฐบาลใหม่เนี่ยรัฐบาลใหม่จ่ายเงินชาวนาทันทีเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ดีไหมครับ เอาเงินเข้าไปแล้วไม่จ่ายตังค์เนี่ยโอ้โหมันทำอย่างนี้แล้วก็ยังยื้ออยู่ในอำนาจทั้งที่ก็รู้ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วพยายาม ไปขออนุมัติงบกลางมา 20,000 ล้าน บอกว่า 20,000 ล้านเนี่ยจะจ่ายเงินชาวนาทุกวันนี้ยังจ่ายไม่ได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง จ่ายไม่ได้ มันเหมือนเล่นละครหลอก นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทำให้กำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจหายไปเลย เพราะไม่ต้องมาโบยว่าเป็นเรื่องของการชุมนุมเป็นเรื่องการกระทำของรัฐบาล นะครับ ในประการที่สองเนี่ยนะครับ ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย เผชิญปัญหาภัยแล้ง ชาวนาเนี่ยถูกเตือนแล้วว่าอย่าเพาะปลูกนะเพราะน้ำจะไม่มีให้ พืชผลราคาตกต่ำพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ข้าวเปลือกเนี่ยขายกันเนี่ยนะครับเพราะรัฐบาลเริ่มระบาย ข้าวออกสู่ตลาดเนี่ย ตอนนี้รับซื้อข้าวเปลือกกันในตลาดเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณเกวียนละหรือตันละเนี่ย 6,000 บาท ดูดิครับว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ไงไปทำนโยบายประชานิยมตันละ 15,000 นะ แล้วผิดพลาดย่อยยับเลยเนี่ยตอนนี้ ราคาตลาดข้าวเปลือกเหลือแค่เกวียนละ 6,000 ไม่ไหวครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่สองที่รัฐบาลใหม่ เข้ามาต้องทำทันทีเนี่ย ต้องทำโครงการอะไรสักอย่างที่เป็นเรื่องการสร้างงานในชนบทเนี่ย รัฐบาลต้องเอาเงินไป แล้วให้ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ชนบทเนี่ยเขาได้ทำงานแล้วมีเงินค่าจ้างจากตรงนี้ไปเสริมไม่งั้นอยู่ไม่ได้ครับ แล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ชนบทเนี่ยอยู่ไม่ได้เนี่ยคนเมืองอยู่ไม่ได้ มันต้องเยียวยาเลยครับเรื่องนี้ นะครับต้องทำทันทีเลย รูปแบบนี้ก็ต้องคิดไป พูดให้เข้าใจง่ายๆคล้ายๆนโยบายเงินผันสมัยรัฐบาลคึกฤทธิ์นะครับแต่ไม่ใช่ประชานิยมที่จะทำเป็นประจำนะครับแต่ว่ามันต้องแก้ปัญหาขนาดนี้ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเขาดำรงชีวิตอยู่ได้ ไม่งั้นก็ไม่มีอนาคตอ่ะแล้วคนเมืองก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ต้องรีบทำนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สอง เรื่องที่สามเนี่ย SME ที่เมื่อกี้ผมพูดไปว่า หนี้เสียจากกลุ่ม SME เนี่ย เพิ่มสูงขึ้นนะ ผมดูตัวเลขจากรายงานของธนาคารเนี่ยธนาคารบอกว่าหนี้เสียเพิ่มขึ้นประมาณ 3-4 พันล้านนะ แล้วเป็นหนี้จัดอันดับเนี่ยอีกประมาณ 30,000 ล้านนะ เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย SME ที่เป็น สายเลือดหลักของระบบเศรษฐกิจเพราะว่าจำนวนบริษัทต่างๆเนี่ยที่เป็น SME เนี่ย คิดแล้วเป็นประมาณ 98% ในระบบเศรษฐกิจนะครับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยแค่ 0.3% ที่เหลือเนี่ยเป็น บริษัทขนาดกลางขนาดย่อม แล้วก็ คนทำงานใน SME เนี่ยผมดูตัวเลขคร่าวๆนะครับ คนที่มีการจ้างงานประมาณ38ล้านคนเนี่ยทำงานอยู่ใน SME เนี่ย ประมาณสัก16ล้านคน เยอะนะครับ กำลังซื้อมันถึงหายไปไงครับ เพราะฉะนั้นรัฐเนี่ยพอ รัฐบาลปูไปปุ๊บเนี่ยรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยต้องมีมาตรการทางเศรษฐกิจช่วย SME เลยครับ ไม่งั้น พวกนี้กลายเป็นหนี้เสียแล้วก็ธุรกิจล้มไปก็กระทบกับเศรษฐกิจอีก